เจริญพรท่านผู้มีบุญทุกท่าน รายการอานุภาพการภาวนาสัมมาในตอนที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวของน้องสายไหมเนี่ยก็เจออัศจรรย์หายป่วยจากการภาวนา เดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างเรื่องราวของคุณป้าท่านหนึ่ง อายุ 84 ปี ท่านเองก็มีโรคภัยถึง 5 โรค คือมะเร็ง ลิ้นหัวใจรั่ว กรดไหลย้อน ความดันเบาหวาน ท่านไม่เคยมาวัด แต่เกิดแรงบันดาลใจในการภาวนาสัมมาอะระหังจากการดูตัวอย่างใน YouTube แล้วภาวนาแล้วก็เกิดอัศจรรย์โรคภัยของท่านหายสุขภาพกลับมาแข็งแรงได้เป็นอัศจรรย์ เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของคุณป้าพินทิพย์ วิสุทธิสิริอายุ 84 ปีกัน
ดิฉัน ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นลิ้นหัวใจรั่วเป็นทั้งหมด5โรคค่ะ กรดไหลย้อนแล้วก็ความดันเบาหวาน และทีนี้นอนป่วยอยู่ ก็อยู่ในแพมเพิร์สทำอะไรก็อยู่ในแพมเพิร์สก็รู้ไม่ได้ก็เปิดแต่ YouTube ดูนอนดู YouTube ก็เห็นอาจารย์ พูด ทางโทรศัพท์ เกี่ยวกับสัมมาอะระหังของหลวงปู่ ก็ ท่อง ตามที่พระอาจารย์บอกที่คนดูคนอื่นเขาที่มาแชร์ กันหลายๆคนก็ตัดสินใจท่องว่าหมอไม่รับรักษาแล้วให้กลับบ้านก็มานอนที่บ้านตัดสินใจไม่รู้จะทำอะไรก็ท่องคาถาพระอาจารย์ที่บอกไปสัมมาอะระหังแล้วก็ ดื่มชีวันนั้น3 วัน ก็ ลุกขึ้นเดินได้3 วันลุกขึ้นก็บอกหลวงปู่ว่าลูกป่วยขอให้หลวงปู่เมตตาลูกด้วย ก็ท่องไปท่องมา3 วันเดินได้จากนอนพลิกซ้ายไม่ได้พลิกขวาไม่ได้ แล้วไปตรวจหมออีกทีหมอนัดหลังจากที่ หมอเขานัดไป ดูอาการของตัวยายเขาก็บอกว่าเอ๊ะ ทำไมไปอะไรอีทีสแกนนะคะ เขาบอกทำไมยาย เป็นอะไรอ่ะทำไมมันดีขึ้น ผังผืดที่ขึ้นตามไอ้ที่เป็นมะเร็งลูกใหญ่ประมาณ 10% 10% เขาเรียกเซนอะไรทีนี้มันเหลืออยู่แค่นิ้วก้อยทำไมยายทำอะไร ไม่อยากจะบอกเขาว่าเราท่องสัมมาอะระหังเรากินฉี่ตัวเอง ก็ไม่กล้าพูดกลัวเขาไม่เชื่อ ทีนี้เขาจะว่าสัมมาอะระหังอะไรเพราะส่วนมากเขาไม่ค่อยได้เข้าวัดกันเขาไม่รู้เราก็เข้าเหมือนกันแต่คนละแบบ ก็มาท่องสัมมาอะระหังนี่แหละหมองงหมดเลยว่าทำไมผังผืดมันหายไปไหนและไอ้ก้อนโตๆแล้วมันหายไปไหนมันเหลือแค่เซนกว่าๆเท่านั้น โอ้มันปาฏิหาริย์ขนาดนี้นึกในใจว่าโอ้หลวงปู่เมตตาเรานะแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่ายายรู้ไหมว่ายายเหมือนกับว่าจะดีขึ้น แต่หมอยังไม่ได้บอกว่ายายหายนะแต่ว่ามันดีขึ้นยังไงเลือดก็ดีผังผืดที่ขึ้นมาทั้งที่ปอดที่ในร่างกายของเราที่สมองทำให้ตาเหล่ปากเบี้ยวเนี่ยมันหายหมดเลย ตอนแรกปากเบี้ยวตาก็ลืมไม่ขึ้นก้มอย่างนี้ค่ะ ก้ม พอหนักๆสัมมาอะระหังตาก็ ปากก็ไม่ค่อยเบี้ยว ก็พูดได้ทานอาหารได้เมื่อก่อนที่ต้องใส่สายยางค่ะอาจารย์ใส่สายยางทานอาหารเหลวอ่ะ ก็นึกว่าตายแล้วนึกว่าตายแล้วแน่นอนเก็บเสื้อผ้าเขาหมดเหลือไม่กี่ชุดขาวๆแบบนี้ชุดประจำตัวให้ก็หมดกลัวตายแล้วเขาจะไม่ใส่ของเราก็เก็บแจกหมดทั้งตู้ ตู้เสื้อผ้ามันมีแต่ขาวๆแบบนี้เผื่อไว้ใส่โลงให้แม่นะเผื่อแม่ไปอ่ะใส่ชุดขาวให้แม่ชุดชีของแม่ก็ชุดขาวนี่อีกชุดหนึ่ง ขอใส่ไปชุดเดียวใส่ในโลงให้แม่ด้วย แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็รู้สึกสบายดีสบายดีค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเขาบอกหมอไม่อยากจะบอกว่ายังไม่หายนะแต่เขาไม่อยากจะบอกว่าหายแล้ว ก็มันหมอก็งงเหมือนกันว่ามันหายไปยังไงไปทำทีสแกนก็มันก็ไม่เห็นว่าเราจะ เนื้องอกก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นคือที่ผังผืดมันขึ้นตามเนี้ยตามตัวต่างๆคือมันกระจายไปหมดมันก็ไม่มีเราก็ท่องเห็นทันตาเห็นว่าโอ้หลวงปู่เมตตาเราจริงๆหมองง อานุภาพสัมมาอะระหังนี่ สุดยอดจริงๆ
เรื่องราวของคุณป้าพินทิพย์ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์นะสำหรับผู้ป่วย แล้ว หมอให้กลับไปบ้านไม่รักษาแล้ว แต่อานุภาพการภาวนาเนี่ยทำให้คุณป้ากลับมาแข็งแรงได้นะก้อนเนื้อจากขนาดประมาณ10 เซนก็เหลือ1 เซนนะ ปากเบี้ยวตาเหล่ก็ดีขึ้นนะ พังผืดก็ดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้ แล้วร่างกายก็แข็งแรง แต่คุณป้าท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่หัวใจยิ่งใหญ่นะ บ้านพักทั้งอยู่แถวบางเขน ท่านเองเดินทางมาวัดทั้งที่เคยมา แต่ท่านมาด้วยรถประจำทางนะ ถือไม้เท้าขึ้นรถเมล์มาวัด มาตามหาตัวอาตมาเพื่อมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง มาครั้งแรกเนี่ยไม่เจอกันนะ ท่านก็กลับมาครั้งที่สองจึงได้เจอกัน ไปติดตามเรื่องราวหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณป้าท่านนี้ที่เดินทางมาตามหาที่วัด เพื่อถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ฟังกัน รู้จักคำว่าสัมมาอะระหัง
เพื่อนบอกค่ะบอกแม่แดงแม่แดง เจ้าเป็นมะเร็งเจ้าเขาใน YouTube อ่ะ เขาบอกกินเยี่ยวแล้วหายดีเขาท่องสัมมาอะระหังเจ้าไม่รู้เหรอ แม่ค้าส้มตำบอกว่าแม่แดงเจ้าไปดู YouTube สิเขาท่องสัมมาอะระหังเขา มีเงินมีทองมีตังค์อะไรเธอไม่มีตังค์ไปหาหมอไปอะไร เขาไปเปิด YouTube ดูแล้วก็ ตอนนั้นเขาอยู่ใกล้ๆบ้านแม่ค้า ก็เราเปิด YouTube ดูให้ลูกเปิดดูเอาแม่นั่งไม่ได้ก็นอนดู YouTube โอ้ ดีเนาะ
มาได้ยังไงรู้จักอาจารย์
ก็ดูใน YouTube แล้วก็มารถเมล์ มาลงที่รังสิตมาก็ไม่ค่อยไหวเนี่ยไม้เท้าเป็นเพื่อนพยุง แล้วทีนี้ขึ้นรถเมล์ เรารู้ว่าเอ๊ะพอเราแก่ขึ้น มีคนเขารักคนแก่นะคนไทยนี่เป็นคนที่ใจดีมากเลย แทบจะอุ้มเราขึ้นรถเมล์แล้วก็แหมเราก็ไม่ตายแล้วละยังไงก็ต้องมาถึงวัดให้ได้ ก็มาถึงมาตรงรังสิต เขาบอกว่า มันก็เหนื่อยเนาะก็นั่งพักแล้วถามมอเตอร์ไซค์ว่า วัดธรรมกายแล้วอยู่ตรงไหนมันไกลไหม เขาบอกอีกไกลยาย มันนั่งแท็กซี่ไปเท่าไหร่ ก็ประมาณหลายตังค์ให้ยาย เขาว่าขึ้นรถวัดตรงนี้เขามี ก็นั่งมอเตอร์ไซค์พาวนทั้งไอ้ตรงนั้นเราวนจนทั่วทั่วเขาหาที่ขึ้นรถที่รถวัดจอดไม่เจอ ทีนี้เราก็ ตั้งนานกว่าจะเจอเขาพอนั่งเสร็จเขาบอกเอา20 บาทโอ้ขอบคุณมากลูก20 บาทเองเหรอวนตลอดตลาดเลย <laughs> แล้วทีนี้มาวัดก็มาส่งตรงปากทาง ก็พากันมาโอ้ดีใจว่าแหมเหมือนกับญาติเราเลยที่เขาเห็นคนแก่ก็เป็นห่วงเนาะมีเมตตามาตลอดกลับไปนอนหลับสบายสบายรู้สึกมันเหมือนกับเราแบกภูเขาไว้แล้วมันออกจากบ้าน <laughs> ก็นอนหลับสบายมีความสุขดีก็ว่าที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาเพราะว่ามีธุระก็เลยมาอาทิตย์นี้ค่ะก็จากวันนั้นวันนี้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะทั้งๆที่ไม่ได้พบอาจารย์แต่ก็มีกำลังใจขึ้นเยอะว่าจะมาขอคำปรึกษาว่าอยากจะภาวนาสัมมาอะระหังให้มันถูกต้องมาขอคำแนะนำเผื่อจะได้มีอานิสงส์ที่คนอื่นเขาได้รับบ้างเรายังทำไม่เต็มที่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเดินได้เขาบอกว่าผังผืดมันหายไปแล้ว หมอดีใจมากหมอนึกว่าหมอรักษาหาย <laughs> แต่เราไม่บอกหมอเราก็ไม่อยากทำให้หมอเสียความรู้สึกนะว่าเขาดูแลเราได้แต่ที่จริงไม่ใช่ เราหาด้วยสัมมาอะระหังกับฉี่เพราะว่า สองข้อนี้เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นแหละ
นะดูเรื่องราวของคุณป้าก็น่า ศึกษาน่าสนใจนะ ท่านได้รับคำแนะนำจากแม่ค้าส้มตำเห็นท่านป่วยนะ แล้วท่านก็ดู YouTube แล้วภาวนาจริงนะ หลังจากภาวนาร่างกายแข็งแรงเนี่ยดูความตั้งใจจริงของท่านนะ อายุ 84 ปีเนี่ยเดินทางโดยรถเมล์ไหลต่อเพื่อมาตามหาตัวอาตมาที่วัดพระธรรมกายนะ อันนี้เห็นนิสัยความเป็นคนจริงของคุณป้าท่านนี้ แต่ที่น่าประทับใจก็คือนิสัยคนไทยนะ มีน้ำใจพอมาถึงวัดก็อบอุ่นเหมือนหมู่ญาติเห็นคนแก่มาคนที่อยู่ในวัดเราก็เชิญต้อนรับนะ มาครั้งแรกไม่เจอท่านมาครั้งสองได้เจอกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนของเรื่องราวนี้คือ คุณป้าเป็นคนที่มีนิสัยทำอะไรทำจริง ตั้งใจจะมาวัดให้เจอมาครั้งแรกไม่เจอกลับไปมาใหม่นะแสดงว่าเมื่อท่านตั้งใจทำอะไรทำจริงเนี่ยท่านก็ภาวนาจริง แล้วภาวนาแล้วเนี่ยก็เกิดผลต่อร่างกายแล้ว ก็ยังมาตามหาเพราะอยากได้คำแนะนำว่าภาวนาอย่างไรให้ถูกวิธียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างของบุคคลที่ประสบความสำเร็จก็คือทำอะไรทำจริง อันนี้ก็มีโอวาทของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่พวกเราเองเคยฟังกันคุ้นว่าจริงได้ทุกคนนะ เพราะนั้นทุกอย่างขอให้จริง ถ้าทำจริงสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นต่อชีวิตเรา แต่ว่าท่านก็ต้องภาวนาจริง 3 วันจึงเห็นผลนะ อันนี้ถือเป็นเรื่องอัศจรรย์ก็ฝากพวกเรานะ ขอให้ทำอะไรทำให้จริง แล้วทำให้สบายใจ อีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจผู้คนที่ชม YouTube ให้มีกำลังใจสู้อุปสรรคและโรคภัยไข้เจ็บนะ ก็เป็นเรื่องของคุณสมารัตน์ซึ่งป่วยเป็นโรคร้ายคือโรคมะเร็ง อายุท่านก็ไม่มากยังไม่ถึง 40 นะ แต่สุดท้ายท่านก็ได้อานุภาพของการภาวนา จากเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเนี่ยโรคภัยหาย และท่านสามารถได้ของขวัญที่มีค่าคือความสุขภายใน ไปติดตามเรื่องราวคุณสมารัตน์ภาวนาสำหลังก้าวข้ามโรคภัยโรคร้ายหายเป็นอัศจรรย์กัน
ตอนที่เข้าวัดมาใหม่ๆเนี่ยยอมรับว่าทุกข์มากเพราะว่าไปตรวจเจอว่าตัวเองเป็นโรคร้าย ก็คือคิดว่า แล้วก็ไปคุยกับหมอหมอก็บอกขั้นตอนการรักษาว่าคีโมเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกขั้นตอนของเราตอนนั้นเนี่ยคิดเสมอว่าเอาละตายกันทุกคนแน่นอน แต่ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากเพราะอายุยังน้อย เราแค่38 39เองตอนนั้น ทีนี้พอเข้าวัดเนี่ย ก็หวังพึ่งเนาะเราหวังพึ่งเพราะเขาบอกว่าหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราหายป่วยได้พี่สาวนี่บอกตลอดว่าคุณยายทำให้เราหายป่วยได้ตอนนั้นก็ไม่เชื่อ แล้วพอมาหลวงพ่อก็บอกว่าให้สัมมาอะระหังแล้วนั่งนึกถึง องค์พระไว้กลางท้องดวงแก้วก็ได้แต่ ในขณะที่เจ็บปวดเนี่ย มันทรมานมาก นึกไม่ออก นึกคำสอนใดๆไม่ออกเลยเพราะทรมานมากแล้วเข้ามาเป็นเวลาด้วยนะ เข้ามา 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น แล้วเข้ามาอีกทีคือเที่ยงคืนถึงตี 2เขาจะมาเวลาเป๊ะตลอดเวลา ไม่เคยเปลี่ยนเวลาเลยจนกลัวเวลานี้ทีไรมองนาฬิกานี่นะสั่นเลยนะ แต่เราก็ต้องยอมรับสภาพว่าเราเป็นอย่างนี้จริงๆคงจะกรรมอะไรของเรานี่เราคิดนะ แล้วพอเราปวดมากๆเนี่ย นึกไม่ได้หรอกองค์พระก็นึกไม่ได้ดวงแก้วก็นึกไม่ได้ แต่นึกสัมมาอะระหังออก นึกสัมมาอะระหังนึกไปโดยที่ สู้กับความปวดอะ สู้แบบ คือไม่มีใครช่วยเราได้เลยนะตอนนั้นนอกจากตัวเราเอง เราก็สัมมาอะระหังไปเรื่อยๆจนในที่สุด ไม่รู้ปวดไหมแต่มันรู้สึกไม่ปวดแต่มีความรู้สึกอื่นเข้ามาแทนก็คือใจเราสบาย หลังจากนั้นก็ยึดคำสัมมาอะระหังมาตลอด เวลาดึกๆขึ้นมาตี 1ตรงเวลาของเขาเนี่ย สัมมาอะระหังเชื่อไหม โยมขออนุญาตคือนั่งไม่ได้นอนไม่ได้เอน คือความที่ทรมานมาก เอนอย่างเงี้ยค่ะเอนอยู่อย่างเงี้ยประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็จับพื้นไว้ให้แน่นเพราะปวดมาก สัมมาอะระหังจนดวงใสๆเกิดอะค่ะ เรารู้ว่าอ๋อนี่เหรออยู่ตรงนี้เอง หลังจากนั้นมาไม่เคยทิ้งคำนี้ไปไหนมาไหน ใช้คำนี้ตลอด ใครไม่ทำเราทำ ไม่สนใจด้วยว่าใครจะทำหรือไม่ทำ มาที่วัดมาถามใครไม่มีใครทำไม่เป็นไรฉันทำฉันคนเดียวทำไปเรื่อยๆทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยถามว่ารสชาติอาหารเป็นยังไง รู้หวานรู้เค็มแต่ไม่รู้อร่อย รู้แต่ว่าสัมมาอะระหัง เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แทบจะไม่อยากไม่นั่นเลยแล้วอิ่มมาก วันนี้ไปทานข้าวบอกเพื่อนนั่งอยู่อิ่มอะไรไม่รู้อิ่มแต่เรารู้ว่าเราอิ่มอะไรเรารู้ว่าอยู่กลางท้องเรานี่เอง คือองค์พระท่านผุดแล้วมีความสุขมากเราอิ่มมากอะทานข้าวได้น้อยมาก เราก็เลยอยากจะให้ ทุกคนได้ยินได้รู้ได้ฟังว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บวชไม่ได้อยู่ในเพศ ที่ครองผ้ากาสาวพักแต่ว่า เราทำได้เราทำมาหากินเรามีชีวิตอยู่โลกภายนอกอะเราเจออะไรเยอะแยะ เราเก่งมากนะ ทำมาหากินเราก็ทำได้ ทรัพย์เราก็หานะ แต่ เราก็ทำสัมมาอะระหังได้ คืออยู่ที่ใจเราอะค่ะทำไปเรื่อยๆไม่ต้องกังวลหรอกว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรทำให้สนุกอะ ทำให้แบบสนุกสนุกมันดูหนังการ์ตูนอะ ดูไม่ได้อยากดูอะอยากดูอยากดูเนี่ย ถ้าใครติดหนังการ์ตูนนะจะมีความรู้สึกว่าอยากดูอยากดูเหมือนกันเราสัมมาอะระหังเราเอาให้สนุกอะไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ต้องกังวล เอาตรงเนี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ย จิตของเราจะเข้าไปได้เอง โดยที่ไม่ต้องบังคับเขา เขาจะเป็นอย่างนั้นเอง แล้วพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเราเอง ว่า อะไรเกิดขึ้นกับเรา
เรื่องราวของคุณสมรัตน์เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วย โรคอะไรต่างๆมีกำลังใจต่อสู้นะเพราะท่านปวดทรมาน ต้องนั่งยึดพื้นถึง2 ชั่วโมง แต่ตอนที่ท่านปวดทรมานท่านบอกว่านึกอะไรไม่ได้องค์พระก็นึกไม่ได้แต่นึกถึงสัมมาอะระหังได้ เพราะฉะนั้นคำภาวนาสัมมาอะระหังเป็นที่พึ่งเวลาคนมีทุกขเวทนาที่มันง่ายๆจริงๆนะ ท่านภาวนาไปเรื่อยๆนะภาวนาจนใจสบาย พอใจสบายท่านก็ได้ดวงใสๆภายใน นะสำคัญตรงนี้นะภาวนาจนใจสบาย ดวงใสๆก็เกิดแล้วท่านก็มีประสบการณ์เพิ่มเติมคือรู้สึกอิ่มอยู่ภายใน อิ่มอะไรไม่รู้อยู่ที่กลางท้องแล้วก็เป็นองค์พระใสๆผุดนะตัวนี้เป็นของที่มีค่านะทำให้ท่านก้าวข้ามทุกขเวทนาได้แต่วิธีการของท่านก็คือทำให้สนุก เหมือนดูหนังการ์ตูนไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้อะไร ทำให้สนุกเหมือนดูหนังการ์ตูนชอบดูไปเรื่อยไม่ต้องคาดหวังนะแล้วพอเราทำไปเรื่อยใจสบายใจพร้อมใจเราจะเข้าไปสู่ประสบการณ์ภายในเองโดยไม่ต้องไปบังคับอะไรเขาเลยนะอันนี้เป็นขั้นตอนของใจที่ปรับจากหยาบไปสู่ละเอียดภายในซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้โดยใช้ความเพียรในการภาวนาและทำใจให้สบาย ก็ฝากทุกท่านที่ได้ชมเรื่องราวในวันนี้ว่า ทุกชีวิตอยู่อุปสรรคนะแต่เราจะเข้าอุปสรรคได้ก็ต้องอาศัยบุญนะและเราจะเชื่อมบุญได้ก็ต้องอาศัยการประคองใจให้ใสให้สบายการภาวนาสามวันก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่จะทำให้ใจเราสบายสามารถเชื่อมบุญของเราให้มาแก้ไขปัญหาและอุปสรรคของชีวิตได้เดี๋ยวเรามาทบทวนโอวาทกัน บุญถ้าบุญเรามากอุปสรรคน้อยถ้าบุญเราน้อยอุปสรรคจะมาก ถ้าบุญเราเต็มเปี่ยมบริบูรณ์อุปสรรคก็มลายหายสูญไม่มีเหลือ เมื่อใจอยู่กับบุญกุศลก็จะไปดึงดูดกระแสทานแห่งบุญที่เราเคยสั่งสมมามาช่วยให้ฝ่ากระแสวิกฤตไปสู่ชีวิตที่ดีที่งดงามที่จะนำความสุขกายสบายใจมาให้แก่เราทั้งธุรกิจการงานและความสำเร็จของชีวิต บุญที่เราได้กระทำไว้จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารวิบากกรรมเหล่านั้นก็จะเบาบางเจือจางไปที่หนักก็เป็นเบาที่เบาก็หาย เวลาเราจะเข้าไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพทำใจของเราให้เป็นปกติ อย่าวิตกกังวลระลึกนึกถึงบุญที่เราทำขออภัยระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมาแล้วอธิษฐานจิตให้เจอหมอดียาดีภาวนาสัมมาอะระหังในใจไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นที่สำคัญนะที่เราจะใช้ประคับประคองใจตัวเราเองเวลาจะต้องผ่านอุปสรรคใดๆก็คือ นึกถึงบุญรักษาใจให้ผ่องใสนะก็ ขอให้ผู้ชมทุกท่านเลยนะที่ได้ชมเรื่องราวนี้เนี่ยให้มีกำลังใจที่จะ ประคองใจให้ผ่องใสทุกชีวิตมีอุปสรรคจะก้าวข้ามได้ก็ต้องอาศัยบุญเพราะฉะนั้นเราต้องสั่งสมบุญคือทานศีลภาวนาและต้องประคองใจให้ผ่องใสด้วยการภาวนาสัมมาอะระหังให้ใจใสใจสบายจะได้เชื่อมกับบุญภายของตัวเราเองได้จะได้พาชีวิตเรานั้นชนะอุปสรรคก้าวข้ามอุปสรรคให้กลับมามีความสุขความสำเร็จของชีวิตให้ป่วยก็หายอุปสรรคมาลายไปหน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จนะ ก็ขออานุภาพแห่งบุญที่ทุกท่านจะได้ตั้งใจเติมบุญด้วยการทำทานรักษาศีลภาวนาและรักษาใจให้ผ่องใสด้วยการภาวนาสัมมาอะระหังส่งผลทุกท่านเนี่ยมีแต่ความสุขกายสุขใจขอความปรารถนาอันเป็นกุศลจงสำเร็จโดยง่ายขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยหายไข้จากทุกโรคภัยเป็นสัจจันขอให้มีสมบัติทัพทวีขอให้มีดวงธรรมที่สว่างไสวให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันเทอญ